ตั้งเตือนไว้ในนาฬิกาเลยอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราช่อง Family ศรีทับไทยนะครับผม
ดูภู
อ๋อลูก
สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะช่อง
นี่นะครับ พาครอบครัวของ
พลายภูเงิน family ค่ะ
นะครับมาเยี่ยม
ดูเขาทำสิ
น้องภูเงินนะครับผม
เขาเลียนแบบพฤติกรรมแม่หมดเลยนะ
ครับครับ ผมแม่ทำไม
เขาเรียนรู้เร็ว
ครับ จ้าครับผม
ยังครับคุณแม่กินไม่
เล่นเล่น
ได้
น่ารักครับผมเป็นช้างเล่นใหญ่เลยนะครับ
ยังกินไม่ได้ครับผม
จากที่
วันนี้ก็มีพี่เปิ้ลนะคะครอบครัวพี่เปิ้ลแวะมา
แบนไปไหนอะ
ออกมาจากบ้านทับไทยนะครับมาเยี่ยม
เยี่ยมเล่นกับน้องภูนะคะ
ไม่ได้ไปนะ
ลูกช้างเกิดใหม่นะครับผม
แบนหาย
เพิ่งได้
<laughs>
อยู่กับพี่จีตรงนี้เปล่า
เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
งั้นบ่
เริ่มที่จะแทะได้แล้วนะครับผม
อ๋อโอเคคุณเงินนอนแล้วเหรอลูก
ไปกินหญ้ากัน
คุณเงินครับอันนี้มาเร็วคุณเงิน มาเร็วเรามองแล้วมองแล้ว คุณเงินมาเร็ว
กำลังซนกำลังซน
กำลังงงใครมา
<laughs> วันนี้ก็มีพี่เปิ้ลมานะคะมาเยี่ยมนะคะพี่เปิ้ลมาเยี่ยม <laughs> ต้องขอบพระคุณพี่เปิ้ลด้วยนะคะที่
สวัสดีค่ะ คุณเงิน
มาเยี่ยมน้องพลูนะคะ
เดี๋ยวให้น้องแอมลอกออกมา
ครอบครัวพี่เปิ้ลนะคะ
ดูทำ
เรามาข้างนอก
น้องดื้อครับไม่ดื้อหรอก
เรามา
เดี๋ยว
ครับ
มาไหมล่ะ
พอเลี้ยงค่ะเขาจะออกมา
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคะ
ผมเข้าไปไม่ได้อะไรผมก็ไปแม่กลัวผมมากครับ
โอ้
ของแม่ตลอดเลยครับผม
โหมานี่เร็ว
เอาไปแม่กลัว
จะสาม
<laughs> โหครับมานี่เร็ว
หาแม่แล้ว
จ้าเอ
กล้องหน่อย
มาเร็วมาเร็ว
มาไหม
หาพี่ๆหน่อยเร็วทางนี้เร็ว
มานี่เร็วโอ้โห
มาเล่นกับพี่ๆหน่อยเร็ว
มาเร็วมา
มาเร็วเร็วเขาเริ่มจำกล้องนู้นได้แล้วค่ะ
ถ่ายใกล้ โหครับ
ดูหูดูหูเขาก็กินนมแม่
สนสนสน
ช้างไม่เคย หน้าท้องเลยครับผม
คุณเงินครับ คุณเงินครับมานอนที่นอนเร็วครับ
มาเร็วมาหาแม่เปิ้ลเร็ว <laughs>
มาเร็วเดี๋ยวปูที่นอนให้ครับ
มาไหมมาเร็วมานี่เร็ว
มาเร็วเร็วนอนที่นอนเร็วครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วครับ
เร็วครับ
เล่นเล่น
จะ
กำลังเล่นกับคุณแม่
กำลังเล่นยาก
กำลังเล่นอยู่กำลังเล่นอยู่
น้องน่ารักมากครับผม
มาเร็วลูกเร็ว
อ๋อแหวนครับอ๋อได้ครับแหวนไม่มีปัญหานะครับ
<laughs>
ส่งให้เลย
คุณเงิน
เล่นเล่น
แม่กำลังเล่นยากสนุกเลยอ่ะ
ใช่น่ารักอ่ะ
ไม่เอามากล้วยให้อะไรนะ
แล้วทำไมเราต้องเอา
เขาอยากกินกล้วยบ้าง
ทำไมเราต้องเอาผ้าพัน
กินได้เหรอ
ก็
ผ้าพันน้อง
เดี๋ยวไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เราเข้าคนเสียแล้ววันนั้นสีนะ
ทานน้องอะไรนะเฟิร์น
นั้นก็รับ ปลูกฝันปลูกอะไรนะครับอยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนเด็กเราครับผม
ไม่ยอมออกห่างแม่เลยนะคะภู
แล้วพรุ่งนี้ก็ออกมาครบ10แล้วเนี่ย
ภูครับมานี่เร็ว
นี่ออกแล้ว
มานี่เร็ว ต้องเอากล้องเข้าไปล่อใกล้ๆมาเร็วมานี่เร็ว จำหน้ากันไม่ได้บ่มานี่เร็ว ภูครับ
อะไรลูก
สาวน้อยน่ารักมากนะครับ
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะโอ้โหเล่นเล่น
ครับคุณเงิน
สามีจากเจ้าอ้อ
<laughs>
คุณคะ
ดูทำดูทำจะเป็นดรัมเมเยอร์ไง ฝึกดรัมเมเยอร์
ภูครับไม่สนใจกันเลยวันนี้
ดูทำดูทำ
จะฝึกโชว์แล้วจะฝึกโชว์แล้ว
จะแสดง
จะแสดงแล้ว
เอาเล่นเล่น
ยายอย่าเข้าไปลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
ไลฟ์สดเสร็จก็จะมีคลิปให้ชมกันต่อนะครับผม
ดู
อะไรลูกเราออกมาแล้ว
ขออนุญาตครับเดี๋ยวผมจะปูที่นอนให้ก่อนแล้วเสือนอน
มาเร็ว มาเร็วมา
อ๋อ
โชว์
ได้ค่ะ
ขออนุญาตครับผม
มาเร็วมา
ได้เลย
เสือ
เอาไปนี่
คน
เอาลูกช้างมานอนเร็ว
เอาเสือปูเลย
วันนี้ไม่ออกมาเลย
อ๋อไม่ปูให้น้องหน่อย
เอาลูกช้างมานอนโชว์เลยเร็ว
เสือบอกมานอน
ปูที่นอนโชว์
นอนโชว์หน่อย
อะไรปูที่นอนแล้วลูก
<laughs>
ลูก
วันนี้ทำไมไม่ออกมา
สาว
มาเลยลูกมาเลยลูก ถ้ามานี่โดนแน่เลย โดนก่อนแน่
ชอบสีนี้นะ
อ๋อ
ชอบสีนี้
น่ารักดีนะ
มาลูกมา
มาลูกมา
มาพ่อลูกมา
เร็วเร็วพ่อเรียกแล้วลูก มานอนได้เวลานอนแล้วลูกเร็ว
เล่นเล่นกำลังเล่นกับคุณแม่
เร็ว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 ดูเขามองแล้วนะ ยังไม่ถึงเวลานอน
<laughs> น้องภูเงินพรุ่งนี้ไปงานวันเกิดที่บ้านกวยอาเจียงไหมครับ ไปอยู่นะคะแม่พิมพ์ น้าหมายมาบอกอยู่นะคะ น้าหมายมาบอกอยู่นะคะช่วงกลางวันบอกว่าให้ไปงานวันเกิดอยู่ที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ ไปอยู่นะคะพรุ่งนี้
นอนนอนนอน
ติดคุณพ่อไหมนะ <laughs>
นอนมาลูกมานอนกับพ่อเลย
นะครับ ขอเบอร์ครับอ๋อได้เลยครับ
ไปแล้ว
096 914 860ครับผม
ไม่ไปแล้ว <laughs> ไม่ยอมออกห่างคุณแม่เลย
ยินดีต้อนรับครับ น้อยนะครับผม มา มาแล้วเอ้ย
วิ่งตามคุณแม่ อายเหรอภูเงิน ภูเงินอายเหรอครับฮะ อายแน่เลย <laughs> ไม่ยอมออกห่างคุณแม่เลย
ตกนะตกป่ะ ไม่ตกนะ แดนเดี๋ยวตกลูก
ลงนอน
แดน
แดนลงมา
เดี๋ยวตกลูกลงมาแล้ว
ลงไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวมันจะ
โอ้คานคาน <laughs>
เดี๋ยวไม้หัก ไม้รับ
ภูเงินไม่ยอมออกห่างคุณแม่เลย
วันนี้ ออกแล้วนี่
อ๋อ
ลงมามาพอเลย
อุ้มไหวไหมพี่หมู
เลี้ยงขนมจีนครับ
30 โลอ่ะ
อ๋อ เป็นวันเกิดของ พี่พิมพ์เหรอคะ
พี่หมู
<laughs>
อุ้มใหม่ที่พี่หมูอุ้มใหม่ที่ 30 โล 30 โล
แดนอุ้มใหม่แดน
คุณแม่สายคุณลูกสายย่อ
พี่หมูไปอุ้มเด็กไง
จดเอาเบอร์ใหม่นะครับจดเอาเบอร์ใหม่นะครับฮัลโหล บอกเบอร์ใหม่อีกทีครับได้ครับจดเอาใหม่นะครับ 0 9 6
เอาไปออกกำลังกายลูก
9
ยืดเส้นยืดเส้นยืดเส้น
ไปแล้วไปแล้ว
8 9 0นะครับผม
นอนนอนนอน
ไปแล้ว ไปหาพี่เปิ้ลแล้ว <laughs>
เดี๋ยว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 เอา
9
วันเกิดแฟนพี่พิมพ์จ้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอเคนอนลงโอเค ครับผม
จังหวะนี้
นอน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 
ได้
อะไรกัน
<laughs>
พี่หมูเข้าไป
<laughs>
ครับ
พี่เปิ้ลอยากเข้าไป
แล้วพี่หมูอย่าวิ่งสิ
พี่เปิ้ลจะเข้ามานะคะ โอ้โฮ
เอาพวงเงินให้พี่เปิ้ลก่อนเลยเร็ว
ดีที่
ไอ้ก่อนได้
เออ
ตกใจลูกตกใจ
<laughs>
ครับ
โอเค
ว้าพวงเงิน
อดเลย
โอ้โหซุปตาน้อยโอ้โห
เก่งนะ
เออ <laughs>
จับมือกันจับมือกัน
โอ๊ย
ว้ายขอบคุณมากครับ
ของ
โอ้โห
<laughs> แรงแรง
เอา
แรงยังเยอะแรงยังเยอะ
แรงแรงนะคะ
เอาพ่อลงนอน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 
เหมาะเร็ว
ยังไม่ง่วง
เหมาะเร็ว
เดี๋ยวนอนนอน
ยังไม่ง่วงเหรอ
ยังไม่ง่วง
<laughs>
ยัง
เจ้าฝึกจังสีดีเลยพญาสุ
ยังไม่ตกก็ก่อไฟก็
เออ
ตั้งแต่คืน
โอ้
กินนมเสร็จแล้วมานอน
เดี๋ยวยามดึกจะพาเดินมาเที่ยวอีก
นอนนอนนอนโอ้
ครับผม
โอเค
เนาะ
นอนนอน
ดึกพามาเที่ยวอีก
<laughs>
จะหลงกลับบ้านเลยทำไม
<laughs>
เอาเข้าไปก่อนนะครับ
ไม่หนาว ยังไม่หนาว
เข้าไปก่อนเขาหน่อย
ยัง
ยังไม่หนาวใช่ไหมล่ะลูก
ไปแล้วครับ
ช้าๆ
กอดกอดกอดเร็วโอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
โอเค
นอนแล้วครับนอนแล้วโอ้
ให้เขาดมก่อน
เอ้ย
เออ
<laughs>
อ้อน
ซุปตาซุปตา
ห่วงแล้วแม่ห่วงแล้ว
วันทุกวันนี้ไม่สนใจแม่แล้ว
เอ้ยลูกฉันไปไหนเนี่ยลูกฉันไปไหน
แต่ก่อนแม่ว่าไม่ได้ข้างไม่ได้วิ่งเลย
<laughs>
วันนี้ผมนอนกับผมประจำ
วาย
นอนกับคุณพ่อ
ไม่เขาจะนอนตักพ่อ
ครับ
อ่ะตัวอุ่นๆ
อุ่นมากเลยตัวอุ่นเลยอะข้างเนี้ย
ยังไม่ง่วงลูกยังไม่ง่วง
มาเยี่ยมน้องได้นะครับ ที่โครงการพัฒนาจักรนะครับผม
น่ารัก
น้องภูเงิน
ยังไม่ง่วง
เขาจะเหมือนเขาจะนอนตักพ่อไง
ครับ ยังไม่ง่วง
เล่นใหญ่เลยครับ
แกล้งแกล้งคุณพ่อแล้ว
อาบน้ำเลยอาบน้ำก่อนค่อย
<laughs>
เอาหน้าตักมาเอาหน้าตักหนูมา
อ้อม
เพราะว่ามันนั้น
อ้อมเข้ามา
อาจจะ
จับด้วยเอาอ้อมจับ
นะ
ไปฟังพ่อเล่นเนี่ยอ้อม
โอ้โหโอ้ยภูเอ้ยภู
นอนแล้วนอนแล้วระวังขา
<laughs>
นี่เห็นไหม
นอนโชว์เลย นอนโชว์เลยนะคะ
ครับ
นอนโชว์พี่เปิ้ลเลยนะคะ
เท้าน้องนิ่มมากเลย
<laughs>
ระวังแล้วจะถีบใส่หน้านะ
จับเลยครับจับเลยครับ
ครับ
ใครมานอนที่เนี่ยใครมานอนที่ผม
นอนนอนนอน
<laughs> แรงแรง
โอ้ยน่ารักจังเลย
กำลังจะซนนะนี่
เนี่ย
<laughs>
ระวังระวังมันทับลูก
อ่า
เออ
<laughs>
แล้ว
โอ้
อ่อนนะเราเนี่ยตอนแรกก็ทำเป็นเขินเอานอนต่อ
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ย ไอ้ไหมไอ้ไหมไอ้ไหมอ่ะมาเอาอีกไหมเอานี่มาเอา
อะไรครับภู อ๋อ
โอ้อีกแล้วครับ
<laughs>
เอาอีกไหมอีกไหมคะครับมามานอนด้วย
ครับขอบคุณครับผม
มามา
ต้อนรับนะครับ
หมุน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 
โอ้
หมุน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 ระวังขา
โอ้ ย โอ้ ยลุกแล้ว เอาลุก
ฉันเป็นแล้ว
<laughs> ภูเงินอ้อนพี่คนสวย <laughs>
แรงเยอะเลย
ลุกจริงแรงเยอะ
ตัวนี้แรงเยอะเลย
แรงเยอะแรงเยอะนะคะอ้อนอ้อน
ถ้าน้ำหนักเยอะอันแน่
<laughs>
ขาแล้ว
ยกเท้าด้วย
ขาเตะ
เออ
เล่นเล่นชอบเล่น
สนุกนะน่ะเขาเหมือนเขาเล่นสนุกนะน่ะ
จำบั่มเลย
เออ
มีเพื่อนมาเล่น หรือจะให้ผม
โอ้โห
ไม่
จะห่มผ้าบ่ภู
ยังไม่ง่วง
ยังไม่ง่วงอยากเล่นเล่นเล่นนะน่ะเล่น
เล่นเล่น
ครับจะเล่นเลยครับผม
ผ้าห่ม
เล่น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 อีกเล่นอีก
นั่งนั่งอ้อยในคนนอนเพื่อนต้นเย็นอ่ะ
ภูเงินครับอ้อนแม่แม่เหรอครับ <laughs> อ้อนแม่แม่นะคะตอนนี้อ้อนแม่แม่
เห็นน้องเล่นน่ารักครับผม
ตัวอุ่น
อุ่น
เอาดูแกล้งคุณพ่อแล้วแกล้งคุณพ่อแล้ว
พ่อแรงลูกพ่อแรง
ครับแข็งแรงมากตัวนี้
เนี่ยก็เบาๆของหนูแล้วพ่อ
เพราะว่า
หนูก็ทำเบาๆแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าปกติช้างน้อยตัวนี้ไม่เล่นเร็วขนาดนี้
โอ้ ยอ้อน
แต่น้องแข็งแรงสมบูรณ์น้ำนมก็เยอะด้วยน้ำนมแม่เยอะ
อืม
อ๋ออ้อนพ่ออ้อนพ่อลูก
โอ้ย
เพราะว่าคุณแม่เป็นแม่ลูกสองไงในประสบการณ์
โอ้
<laughs> แกล้งคุณพ่อ
ทำพ่อแรงลูกทำพ่อแรง
ทำกับพ่อแรง
แกล้งคุณพ่อแล้ว อยากเล่นด้วย
คุณแม่ก็นอนเร็วลูกก็นอนเร็วก็
เดี๋ยว
โอ้
เออลูกเอา
เล่นใหญ่เลยโอ้โห หลานเจนครับสวัสดีพ่อไม้ครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับพ่อแรงนะ
<laughs>
พ่อสู้แรงนะลูกไม่ได้หรอกลูกแข็งแรงมากเลยพ่อ
แรงสู้แรงลูกได้เนาะลูก
เออสู้ไม่ไหว
เราสู้ไม่ไหว
ช้างเนาะ
นี่ขนาดขายังมีขาอ่อนบ้างนะ โอ้ทำพ่อเบาๆลูก
ช้าง ลูกช้างคลอดใหม่นะครับ ยังกระเซ็ดเลยนะครับ
ดูทำเขาจะ โอ้โหโอ้โห นี่เตรียมแสดงได้เลยนะ
<laughs>
หวงผ้าหวงผ้า
กำลังซน กำลังซน
ขโมยผ้าขโมยผ้า
หวงผ้า
ออกมายังไม่ได้2 วันเข้ากล้องเลย
เออ
ถ่ายทำหนังเลย
<laughs> <laughs> อะไรครับภู
ขโมยผ้าเลยนะ จะแบ่ง
อะไร
หาใครดี
หาคุณพ่อ <laughs>
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้ง 10 ท่านเลยนะคะ
โอ้ยทำพอแรงนะ
อันนี้ก็มีคุณแม่ FC นะคะ แวะมาเที่ยวเล่น แวะมาเล่นนะคะ แวะมาเยี่ยมน้องภู มีแม่เปิ้ลนะคะ แวะมาหา
อยากได้ผ้าเหรออยากได้ผ้าเหรอ
ผมไม่ได้เลยว้าย
เดี๋ยวจัดให้จัดให้ แล้วพ่อจัดให้ลูกพ่อจัดให้
วันนี้คุณพ่อก็ซักผ้าห่มให้นะคะ
อยากได้ผ้าก็ไม่พูดเนาะ
ซักผ้าห่มให้
อย่างนั้นแหละ อยากผ้าผมก็ไม่บอกเนาะ
<laughs>
มาพี่หมูมาเล่น
<chuckles> คุณพ่อ คุณพ่อทับผ้าห่มไว้เลย <laughs>
โอ้ยติดคอ
ติดเขา
อุ้ยแบง เดี๋ยวไม้ก็หักเดี๋ยวไม้ก็หักแบงจะเล่นใช่ไหม
<laughs> <laughs>
ไม่หนูแบงต้องเข้าตรงนี้ลูก
อุ่น ครับ
<laughs>
เงิน
โอ๊ย
น่ารักจังเลยพี่หมูเล่นหน่อย
ชอบเล่น <laughs> ชอบเล่น
แบงด้านทางนี้สิลูก เอ๊ะ
<laughs>
นั่นน่ะดูทำ
เก็บกล้องเร็ว
จะเก็บแล้วจะเก็บแล้วนี่
ไป
เล่นนะคะชอบเล่น
ให้นอนตักพี่หมูให้นอนตักให้นอนตักเลย
โอ้โหแบง
<laughs>
นี่ฮะเลือกทำบนแขนนี่
สวัสดีค่ะ
มาเร็วมา ไม่มา
ยังไม่ทัน ยังไม่คุ้น
ยังไม่ชินกลิ่น
ยังไม่ชินครับผม อ๋อวิ่ง
เอาไปแล้ว
<laughs>
ป้า
วิ่งไปหาคุณแม่แล้ว
กำลังจะเดินทางมาครับ
อ๋อนั่นน่ะเดินมาตรงนั้นน่ะเขาเห็นนั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นมาแล้ว
เขาก็เลยวิ่งไป
ไปหาแม่แล้วครับ
ป้าจะเลี้ยงหลาน
เออ
มีลูกเลี้ยงหลานแทน
เลี้ยงหลานแทน
ตะกี้เล่นแล้วเหงื่อหมดแรง
ครับแต่ว่าจะ
เอินมาอีกไปยังสูง
ชอบเด็กนะป้าบุญศรีนี่ ชอบเด็ก
อ้าว ไปกินนมแล้ว
น่าเชื่อง
เล่นเสร็จไปกินนมแล้ว <chuckles>
นุ่มมากเลยนะครับ ผิวช้างผิวลูกช้างนุ่มมากเลย
ครับครับผม
มาแล้วนะครับ
ลูกแรกตัวนี้ครับ
คุณป้าบุญศรีบอก
แต่คุณป้าบุญศรีเลี้ยงหลานจะเลี้ยงหลานจะชอบ
ป้าบุญศรี
โอ้เลี้ยงหลานป้
เลี้ยงหลานไม่เคยมีลูกครับผม
แต่ชอบเลี้ยงหลาน
ชอบเลี้ยงหลาน
าบุญศรีชอบเลี้ยงหลานมาแล้วป้าบุญศรี
ครับ
ภูครับมานี่เร็ว
ไม่
เนี่ยป้าบุญศรีมาแล้วครับ
ภูเงินครับ
แต่น้องน้ำฝนมาแล้ว
ภูเงิน
ใครก็
ภูเงินคร
มัาแล้วป้าบุญศรี
บ
เอาเด้อเราไปเสือเราไปเสือนะเด้อ
มานี่เร็ว
เฮ้ยรถเข็น
เจ๊ต้องส่งเสียง
เขาอยู่กลางร้าน
ป้าบุญศรี ชอบเลี้ยงหลาน
กินน้ำก่อนมั้งหิวน้ำ
น้ำฝนมาแล้วนะคะน้ำฝน น้ำฝนกับคุณป้านะคะมาแล้ว
แต่น้องน้ำฝน
นะครับ
กินน้ำก่อนแล้วค่อยมาใหม่
ใช่ใช่
รุ่นเดียวกันแต่เป็นพี่เดือน
พี่เดือนนะครับโอ้เข้ามาชมไลฟ์สดครับ
ครับพี่เดียวกัน
แม่ระวังตกลูก
ภูครับ ภูเงิน ภูเง
หมูแบนิหนีสมเงินมาเที่ยวครับนี่
น <laughs>
แบนบอกว่าวันนี้จะอยู่กับพี่เปิ้ลที่นี่ไม่ยอมกลับบ้าน
โอ้โห
หมูแบน
ไม่ยอมกลับบ้าน
ภูครับ เว้ย
เอามาอีกแล้วโอ้ย
ภูเงิน
ย่องมาอีกแล้วย่องมาอีกแล้วโอ้
อะไรนี่
ย่องมาอีกแล้ว อยากมาเล่นอีกแล้ว
ลองคุมผ้าดูครับเอาผ้าคลุมเลยครับ
เออ คุมเลยคุมเลย
เดี๋ยวคุณพ่อก็จะนอนนะ
โอ้ยแบนติด
คุมเลย
โอเค
อ่า
เอาเอาหน้าออกเลยครับว่าเขาจะไม่ออก
คุมมา
<laughs>
เอาจะทำยังไงเอา ตอบโต้ไหม
ไม่
ตอบโต้ตอบโต้
แล้วก็ต้องรับแขก
ครับผมนี่เลย จะล้มเลยจะล้มตัวนอนแล้วนี่ดูอาการ
ดูหางเขา
หางงอหางงอ
ดึงหางดึงมือไป ดัดเอาไหมดัดไปหน่อย แม่ตกใจแม่
แบนเอารถเข็นมา
<laughs> ลุงไหมตกใจนะคะตกใจแม่ใบเฟิร์น
นอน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 
มันนอน
นอนแล้ว
เนี่ยพ่อหนีพ่อหนี
อ้าว
หนาวหนาวหนาว
ครับ ดูพ่อหนี
ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
เฮ้ย
หนาวจังเลย
ดูพ่อหนีจับก่อนแล้ว
โอ้ยหนาว
หนาว
หลงเลยเนี่ย อาเบเดี๋ยวชน
โอ้โหนอนแล้ว <laughs> ภูเอ้ยภู
โอ้
<laughs> โอ้ย
ไปยืมไปบ้านเลย
ไปเลย ไปเลย
<laughs>
ยืมไปบ้านนะ
อุ้มไปเลย <laughs>
ไปเลย
ไปเลยเนาะ
อุ้มได้อุ้มไปเลยคุณน้อง
นอนละนอนละ
ที่ว่าแต่เด็กเลยเนี่ยครับนั่น มีเพราะว่ามีตัวนี้ตัวแรกของผมอ่ะ
โอ้ตายแล้ว
มีเชือกแรกของผมว่าอ้อนแต่เด็กจัง
ทำไมอ้อนอย่างนั้นล่ะ
ใช่อ่อนเด็กเลย
มีเชือกแรกของผมว่า
<laughs>
ให้ปูที่นอนคืนแรกนอนเลยนะ
เออ
ครับ
เอามาให้คืนแรกนอนเลย
ครับผม
อ่อนเก่งเนาะ แต่เล็กเลยเนาะ
ซุปตาแน่นอน
มีพรสวรรค์ตั้งแต่เล็กเลยนี่
เอ้
เออใช่เขาเก่งมาก้
ยดู โอ ยดู <laughs>
เฮ้ยด้วย
เออ
ค่ะ
ภูเอ้ยภู <laughs>
ไหนเลย จุ๊บเลย
เอาใหม่
ครับบอกน้องสอนง่ายอีหลีครับผม
เอามา
ทำยังไงล่ะ จุ๊บจุ๊บหน้าผากหน้าผากหน้าผาก
เออ เออ <laughs> อ้าว
เขินครับผมเขิน
<laughs>
ผมเขินครับ
โอ้ยเจ้าภูเอ้ย <laughs>
วาย กินแขนไปกินแขน
พอพ่อลูกพ่อ พ่อนี้พ่อไม่หนีหรอกเออตรงนี้
เอาเต็มที่เลยหมูแบนลูกเอาเต็มที่ระวังระวังทางนู้นหน่อยก็พอ
กินแขนแล้ว
เขียนสนุกตายเลย
โอ้
อุ่นเนาะเนาะ
อุ่น
รู้รู้
เนื้อนุ่มมาก ผิวนุ่ม
ผม
ก็
ฮิปปี้ฮิปปี้
พี่พีมา
ไอ้หนุ่มฮิปปี้
<laughs> โอ้ตกรถ
พี่ฟิล์มมากอดน้องเลยนะพี่ฟิล์ม
<laughs>
เอ้ยดูดิของพี่อ้อน
สวัสดีจ้าเมษาเมษาสองเชิญนครคำ
สงสัยถูกชะตาพี่นัทแล้วล่ะ
อ๋อช้างของเพื่อนบ้านนะครับ
พิมพ์อ๋อ
เอ
ช้างคุณตาสมครับเสื้อลายๆนะครับเจ้าของเกนะครับ
อ เออพี่นัทก็อยากเขาอยากเลี้ยง
เจ้าของ
ไอ้นี่
เอาทำไมรู้งานจังเลยภูเงิน
เข้ามาเนี่ย
ไม่มีบารมี
นี่เข้ามากอดพังเร็วเอาพัง
รู้งานจังเลย <laughs>
เอาเข้ามากอดสิ
เนี่ยเข้ามาได้เพราะว่าน้องมาหาแล้ว
เอาเข้ามาเล่นเร็ว
โอ
อ้า
เอาซ้อมไหมซ้อมไหมเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้น้องเอา
ย
ซ้อมไหมเดี๋ยวได้น้องต้นอ้อเอา
<laughs>
เอาเข้าไหมลูกมา
เข้ามา
เอาฟิล์มเร็ว
เมื่อกี้หมูแบงก็เข้าไปแล้วลูก
แล้วติดคอกแล้ว
เอ้ยเอาถุง
เอาตัวเล็กก่อนนะเนี่ยตัวเล็กเขากลัวตัวเล็ก
ไว้เดี๋ยวตายหมูแม่ไม่ตกใจ
เขากลัวตัวเล็ก
เขากลัวตัวเล็กเขากลัวตัวเล็ก
เออ
อุ้มไว้อุ้มไว้
เอากลัวน้องหมา
กี่มออุ้มไว้
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็น
เอา จับใส่รถเลย นั่นแหละน้องฟิวเข้ามา
น้องฟิล์มเข้ามา
ทีมเขาไปจับเลยลูกเออ
ตัว โอเค
มาเลยน้องฟิล์มเข้ามาเลย
ซ้อมไหมซ้อมไหมลูกซ้อมไหมเดี๋ยวได้
อา เอาพี่ฟิล์มนะคะพี่ฟิล์มเอ๊ย
เดี๋ยวให้เป็นซุปเปอร์สตาร์เดี๋ยวมาทุกวันเด้อ
เออเป็นซุปเปอร์สตาร์
<laughs>
เออนั่นแหละ
น้องฟิล์มหนีสุพรรษามาแล้วครับ
อะไรนี่เป็นตัวอะไรนี่
นะ
น้องภู
ถ้าสุพรรษารู้ไม่ยอมแน่นอนเลยนี่ พี่ฟิล์มหนีสุพรรษามา
ติดกินติดกิน เอาอ้อนพี่ฟิล์มเลยลูก
<laughs>
เออจะขา
เล่นกับน้อง
ทำไรอ่ะ
ตีไหมตี
นุ่มมากเลยอ่ะพื้นเท้าเขานุ่มมาก
<laughs>
พื้นเท้าอ่ะนุ่ม เท้าเด็กอ่ะเนาะก็ยังนุ่มอยู่ เขา ฮะ
เจ้าต้องนอนให้
ทำของเขางอเลยเหรอ
ไม่ใช่สม
<laughs>
อีกนิดเดียวงอเลยเหรอ
เจ้านอนให้สร้างขึ้นเรือนเจ้าไหม
โอ้มันเดี๋ยวยังไม่พร้อม
ฮะ
ยังไม่พอ
ก่อน
<laughs>
เหมือนพ่อกับช้างมันคนละเกรดกันเนาะ
<laughs>
ยังไม่ถึง
แรงยังไม่ถึงภูเงินเลย
ครับผม ครับน้องจูเนียร์สอนดีครับใช่ครับผม
อ๋อ
ตกใจเลย
<chuckles>
ไม่มีใครมาจับตูด
โอ้โหมาแล้วสาวสวย คุณนิตดี
อ่ะเล่นเล่นนะคะ เล่นเล่น
เอาพี่ฟิล์มหน่อยลูก
พี่ไปลูก
อ้าว
พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์
เออดู รู้งานรู้งาน
ป้ายอนะเนี่ย
<laughs>
ป้ายอนี่นะ
อะไรเนี่ยภู
ไม่ธรรมดานะน่ะ
น้องไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อหรอกครับ เข้าแล้ว
อ่ะเริ่มอยากเล่นด้วย
ครับ
เอ้ยอ้อนมีอ้อนด้วย <laughs>
พี่ฟิล์มต้องซ้อมไว้นะครับ เดี๋ยวลูกต้นอ้อ
อ่า
ออกมาจะได้ชิน
ได้แน่นอนได้แน่นอน
แน่นอน
สาธุขอให้ได้
ทำได้แน่นอนแหละเดี๋ยวพ่อไม่
ขอให้ได้ ขอให้ได้ทายาทบ้างกับเขานะครับ หลายปีแล้วนะครับ ยังไม่มีได้มาได้สัมผัสแบบนี้เลยครับผม หลังจากที่สุพรรษากับ
<laughs>
เจ้าบารมีก็6 ปีกว่าแล้วครับ ห่าง6 ปีกว่ายังไม่ได้สัมผัส
ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง
กลิ่น ไออุ่นแบบนี้เลยนะครับผมก็อยากได้อีกนะครับ
พลายภูเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อยากมีโอกาสได้อย่างนี้อีกนะครับผม
บ๊ายบายพี่ภูโดนลุมเหรอลูก <laughs> วันนี้มีพ่อๆแม่ๆ
แต่ก็ดีใจนะครับกับ น้องช้างนะครับที่
FC มานะคะ
ได้
มาเยี่ยมชม
น้องช้างตัวเล็กนะครับ
มาดู
มาวิ่งเล่นนะครับผม
น้องภูเงินนะคะ พี่เปิ้ลนะคะ แม่เปิ้ลมาหาน้อง
แล้วก็ดีใจนะครับที่ครอบครัวของพี่หมูกับพี่เปิ้ลนะครับ มาเยี่ยมมาเที่ยวนะครับ
แรกๆก็ไม่กล้าออกมานะคะแรกๆไม่กล้าออกมา
มาเยี่ยมเยียนกันนะครับผม ก็พามา ดูช้างน้อยเกิดใหม่นะครับ
ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง
เสร็จจากนี้ก็จะพาไปทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับผมด้วยกันนะครับ
พลายภูเงิน family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อยากจะปีนขึ้นตัก
สวัสดีค่ะ
น้องฟิล์มต้องลูกสอนลูกต้น